ฮัลโหลครับก็สวัสดีนะครับผมก็พบกันอีกแล้วนะฮะกับ KiMuJi Channel นะครับเกมเมอร์สอเสือของเรานั่นเองนะครับผมวันนี้นะฮะก็จะมาสอนนะครับวิธีการแก้นะครับ นะฮะการเปิดเกมแล้วมันเป็นอย่างงี้ What the fuck นะฮะหลายๆท่านนะก็คงอารมณ์เสียกันบ้างแหละว่าอะไรเนี่ยเกมฉันเป็นอะไรซื้อมาเกมแท้มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่ามันติดบั๊กอะไรหรือเปล่ามันถึงเป็นจอดำอย่างงี้ What the fuck ก็หลายๆท่านเนี่ยก็อาจจะนะครับผมแก้ปัญหา ลงการ์ดจอใหม่ก็แล้วนะครับลบตัวเกมแล้วก็ลงเกมใหม่ก็แล้วนะฮะหรือนะครับผมบางคนนี่ <laughs> ดันไปลง Windows ใหม่เลยนะครับผมก็ยังไม่หายสักทีเนาะโอเคเปิดไปก็เป็นอย่างนี้ตลอดนะครับผมก็วันนี้นะฮะก็จะมามีวิธีแก้แบบง่ายๆนะครับผมแล้วก็ได้ผลชัวร์ 100% นะครับผมให้นะฮะกด Windows R นะครับผมฮะแล้วหรือว่ากดตัว Run ก็ได้เนาะเป็น Dialog Run นะครับแล้วก็กดไปที่นะครับ % app data % นะฮะเพื่อหาโฟลเดอร์นะครับโฟลเดอร์เซฟเกมนั่นเองพูดง่ายเลย โฟลเดอร์ที่มันเป็นตัวเซฟเกมนั่นเองนะครับไปที่นะครับ Stardew Valley นะครับผมพูดง่ายคือมันจะเป็นโฟลเดอร์เดียวกับเซฟเกมของเรานะครับมันจะมีตัวหนึ่งนะครับที่มันเขียนว่านะฮะ Startup Preference นะครับ Preference พูดผิดนะครับก็ให้ทำการลบตัวนี้นะฮะลบไปเลยอย่าไปสนใจมันฉันไม่แคร์ลบไปเลย อ้าวลบไม่ได้ <laughs> กดดีๆไม่ติด โอเคนะฮะเราลบไปแล้วแล้วทำไงต่อลบไปแล้วแล้วทำไงต่อก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะก็กดตัวเกมเล่นได้เลย อย่างนี้นั่นเอง ตึงตึงตึงโอเคนะครับก็เล่นได้นะฮะไม่มีปัญหาอะไรนะฮะก็เป็นวิธีแก้แบบง่ายๆนะสำหรับคนที่เปิดมาแล้วจอมันดำมีแต่เสียงนกร้อง ก็ไม่มีอะไร โอ้เสียงดัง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 โอ้โหเปิดเสียงลำโพงไว้ดังหูหูอื้อเลยก็ไม่มีปัญหานะฮะก็สามารถเล่นเกมได้ตามปกตินะครับผมก็ จบแล้วนะครับกับการวิธีการแก้ปัญหานะฮะเกมจอดำนั่นเองนะครับผมนี่ไงไอหัวม้าพาสวย ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับผม จุ๊บจุ๊บ นี่หัวม้าพาสวยจุ๊บจุ๊บนะครับไปแล้ว